สวัสดีครับพวกผมทีม Kuruka ART นะครับผม ก็คือ จริงๆแล้วถามว่าเราทำนวัตกรรมอะไรจริงๆนวัตกรรมเราค่อนข้างจะ simple พอสมควรนะครับ นวัตกรรมของเราคือ นำมนุษย์กลับเป็นมนุษย์เหมือนเดิมครับ คือถามว่ามันคืออะไรมนุษย์กลับเป็นมนุษย์เหมือนเดิมคือปัจจุบันเนี่ยในฐานะผมมีลูกด้วยแล้วครับผมรู้สึกว่า คนปัจจุบันเนี่ย เราอยู่ประเทศเราอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับทางด้านสังคม คือถ้าเราดูต่างๆเนี่ยเด็กเล่นมือถือเป็นโรคซึมเศร้า เป็น depression เป็นสมาธิสั้น คนก่ออาชญากรรม คนไม่ได้คุยกัน คนไม่มีทางออก คนไม่มีที่ไปครับ เพราะว่ามนุษย์ไม่ได้เป็นมนุษย์ฮะเราค่อนข้างจะตลกอย่างหนึ่งคือ เรามีdigital file ที่จะทำยังไงก็ตามที่ให้คนเนี่ยเข้าถึงกันมากขึ้น แต่คนกลับว้าเหว่มากกว่าเดิมครับ แต่ถามว่าเราจะทำยังไงจริง ๆ แล้วเราต้องการ สิ่งเหล่านี้ครับที่เกิดขึ้นในสังคมครับ ถามว่าในฐานะพ่อคนแล้วหนึ่งคนเนี่ยครับผมรู้สึกว่าผมไม่อยากลูกให้ผมโต ขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าไม่มีคนอยู่ด้วย รู้สึกว่าว้าเหว่รู้สึกว่าต้องเป็นสมาธิสั้น เพราะว่าต้องเล่นเกมมือถือต้องเล่นอะไรต่างๆคราวนี้มันจะแก้ปัญหาไงครับ พวกเราผมเป็นนักดนตรี ทีมเราเป็นศิลปินครับตะโกนขึ้นฟ้าอ้อทุกอย่างต้องดีขึ้นมันเป็นไปไม่ได้ฮะ ฉะนั้นเราต้องหาอะไรขึ้นมาที่มันประโยชน์ขึ้นมาจริงๆ เราค้นพบสื่ออันหนึ่งครับ คือบอร์ดเกม ถามว่าบอร์ดเกมคืออะไร บอร์ดเกมคือ Table Top Game ครับ คือที่เล่นขึ้นมา จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ต่างจากสื่อดิจิตอลครับ แต่ว่ามันคือเป็นสื่อที่ ต้องเล่นด้วยกัน ต้องเห็นหน้าด้วยกัน ต้องคุยซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้คือมันการที่ดีไซน์ให้เกมเนี่ยเป็นสื่อกลางให้คนเข้าใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ว่าเราจะพยายามจะพัฒนาให้มากขึ้น แต่ถามว่าบอร์ดเกมตลาดมันใหญ่ขนาดไหน จริง ๆ แล้ว ตลาดตอนนี้ถ้าเกิดมองจริงๆคือเป็นตลาด niche market มากนะฮะ อันนี้ที่ดูก็คือจากแบบสอบถามที่ทีม Luna Gravity ที่เป็นเพื่อนๆก็ทำกันนะฮะ คนไทยซื้อเกมแค่ 801 คนเนี่ยครับ มีเกมอยู่ 32,845 เกม มูลค่ารวม 50 ล้านบาท มันมี value ของมันอยู่ครับ แต่ปัญหาคือการที่จะทำให้ niche market เป็น mass market เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย จะทำยังไง แต่ว่าอย่างที่เราบอกคือปัญหาที่ผม offer ครับ ปัญหาที่มา มันคือปัญหาที่เป็น urgent นะครับ แต่ว่าปัญหาที่ urgent ทำยังไงให้คนเนี่ยเข้ามาถึงได้มากขึ้น กดไม่ติดนะ จริงๆแล้วเนี่ยครับนี่คือตัวอย่าง Expo ที่เกิดขึ้น อันนี้ก็มีจัดที่ KX ด้วย แล้วก็ทุกอย่าง <laughs> ขอสักนิดครับ โอเคครับ ก็คือ point ของผมคือจริง ๆ แล้วตลาดมันมีอยู่ครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่เห็น คนส่วนใหญ่รู้สึกว่ามันคืออะไร เกมนี่คือมัน associate กับว่าคนประเภทที่ว่าใส่แว่นแล้วก็อ้วนๆนะฮะ คือดีไซเนอร์มันก็เลยเนี่ยครับ เราเป็นพิมพ์เดียวกัน เราจะทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นที่เข้าถึงได้ทุกคนนะครับ จริง ๆ แล้วแหล่งที่บอกคือการที่ทำให้คนรู้จักเราเนี่ย บางทีบางครั้งเราต้องทำเรื่องกระจอกกระจอกให้เราเห็น คือแล้วเทรนด์ก็จะตามเราเองฮะคือสมมติเราไปบอกว่าเราจะเปลี่ยนสังคมสเกลมันใหญ่มากอะตอนนี้เราทำสื่อสร้างสรรค์ที่ทุกคนเข้าถึงได้ถ้างั้นของเราจะเป็นยังไงครับ ของเราจริงๆแล้วสิ่งที่เราแข็งของเรานะฮะ นี่ครับ เราเอาศิลปินหรือนักออกแบบเกมมาลงกับนักวิชาการ เสร็จแล้วก็ออกมาเป็น board game publisher ครับ ถามว่า board game publisher คืออะไรก็คือเหมือนค่ายเพลง เหมือน เขาเรียกอะไรนะหนังสือเราเป็นผลิตขึ้นมา เพราะว่าสิ่งนี้ครับนี่คือโครงสร้างของเรา คือเรานักบอร์ดเกมนักวิชาการที่รวมตัวเราคือจะไปหาช้างเผือกที่อยู่ในสังคมครับ แล้วเสร็จแล้วก็คือทำมีการ research แล้วมันมี play test เสร็จแล้วก็คือเราจะได้ prototype ขึ้นมา prototype เนี่ยเราค่อยไประดมทุนขาย licensing และ self publish จริงๆแล้วเรามีประสบการณ์ทำกันหมดแล้วครับ แต่ปัญหาคือเราทำได้ทีละ product เพราะทีละ product การทำเนี่ยคือจะใช้เวลา 6 เดือนถึง1ปี แต่ว่าลักษณะการคนก๊อปไอเดียเนี่ยเขาใช้เวลาก๊อปแค่ 3 เดือน ฉะนั้นยังไงเขาก็ไม่ทันเราก็ไม่ทันเขาครับ ใช่ แต่ว่าเราไม่ห่วงเรื่องก๊อปจีนนะฮะเพราะว่าเราขายจริงๆเราขายกลุ่มคนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองก๊อปจีนเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเด็กเลียแล้วตายครับหมายถึงว่าไม่ถึงตายแต่หมายความว่า สีติดมือคุณภาพไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานมอกเราไม่ค่อยกลัวตรงนั้น แต่เรากลัวตรงที่ว่าไอเดียที่เราสร้างเนี่ยมันจะนั่นได้ ฉะนั้นเราต้องทำไงที่จะรวมช้างเผือกให้เราอยู่กับเราให้เยอะที่สุดครับ โอ้โอ้กลับไปก่อนนะฮะ ขอบคุณครับ ซึ่งการออกเกมเนี่ยครับเราก็จะมีตลาดต่างประเทศที่ส่งไป จริงๆเรามี request เข้ามาเยอะมาก แต่เรายังไม่มี ครับ แล้วก็บอร์ดเกมคา licensing อย่างเช่นว่า อย่างทีมนี้เขาเคยทำเกม แล้วก็มีคนเอาการ์ตูนดราก้อนบอลมา คือสร้าง structure แล้วขาย license ลง Kickstarter ครับ อันนี้แต่ว่าจริงๆเขาไม่ให้บอกใช่ไหมฮะ บอกไปแล้วขอโทษด้วยฮะแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเคลียร์กันเองก็คือร้านบอร์ดเกม แต่ที่เราจะเน้นหนักคือโรงเรียนสถานศึกษา เพราะว่า ต่างประเทศ Modern Trade ร้านบอร์ดเกมส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะเป็นกลุ่มเดิม จะเป็นกลุ่มที่เป็นผู้ชาย 80%ที่จะซื้อเกมไปเล่น แต่ว่าต้องขายผู้ปกครองพ่อแม่ เพราะสิ่งตรงนี้มหาศาลมากเลย ลูกผมป่วยครับ ผมพาเข้าโรงพยาบาล ผมป่วยผมกินพารา ฉะนั้นผมรู้สึกว่าผมลงทุนให้ลูกมากกว่าตัวเอง ถ้าเราสิ่งที่ลูกเราเล่นสนุก มีคุณค่า เขาจะยอมลงทุนครับ ฉะนั้นสิ่งที่การฉะนั้นสำคัญมาก game designer มาเพื่ออะไร เพื่อให้เกมเราสนุก นักวิชาการคืออะไรมาสตาร์ว่าของกูดีนะ เพื่อให้เขาเชื่อใจ แค่นั้นนะครับท่านั้นเราถามว่าเรามาจากยังไง อันนี้คือเกมที่เราเคยทำกันมาเรียบร้อยแล้วครับ คืออันนี้คือ Rabbit Village คือทีมนี้ทำขึ้นมา คือเป็นการเล่นเพื่อให้รู้สึกว่าคนสามารถออกกำลังกายผ่านการเล่นเกมได้ Little Orchestra ทำให้คนรู้จักเครื่องดนตรีในวงออเคสตราทั้งหมดผ่านการเล่นไพ่ Seven Note Go สอนเด็ก3ขวบขึ้นไป เพื่อให้รู้จักโน้ต7ตัว มีการเขียนยังไงบ้างทั้งกุญแจซอนกุญแจฟา และ Chord Hero คือทำให้ผมเอาข้อสอบเข้ามหิดลเกี่ยวกับเรื่องคอร์ดเข้ามาทำเป็นการ์ดเกมขึ้นมา เพื่อให้เล่น เพราะว่าสุดท้ายแล้วความรู้ครับ ทุกคนเราสนุกกับมัน แล้วเราจะรู้มากกว่าเดิม เราการศึกษาเราไม่ได้บอกว่าการศึกษาเราล้มเหลว แต่เราเป็นโรงเรียนบูรณาการมาใส่ไว้ในกล่องนะฮะ คือเราเป็นทางเลือกเขาเป็น alternative learning method ที่ทำให้ทุกคน สามารถให้ทุกคนเรียนรู้ได้เหมือนกันนะฮะเด็กหน้าห้องเขาเรียนรู้เราภูมิใจกับเขาด้วยครับ แต่นี่เราทำเกมเพื่อให้เด็กหลังห้องฉลาดเท่าเด็กหน้าห้อง นะครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างเกมที่เอามาให้ดูนะครับ Seven Note Go อันนี้ให้กรรมการเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มีเกาะที่แข็งหรือเปล่าแล้ว สามารถเปิดดูได้เลยครับ โอเค เปิดต่อเลยครับ อันนี้คือตัวอย่างเกมอื่นๆ ที่อยู่ในประเทศไทย แสดงว่าดีไซเนอร์ประเทศไทยมีเยอะมากนะฮะเราเคยทำเราดู record ดีไซเนอร์ประเทศไทยมีไม่ต่ำกว่า 200 คน แต่ทุกคนคือเป็นงานอดิเรกที่ดูดตังค์หมดเลยครับ ถามว่าสิ่งที่เราทำอันนี้คือหนึ่งเราทำในสิ่งที่เป็นสื่อสร้างสรรค์เปลี่ยนสังคม ข้อที่สองสิ่งที่เราทำคือเราทำสร้างอาชีพให้คนครับ คือนักวิชาการก็ได้สร้างงานวิจัยที่มีประโยชน์จริงๆ ไม่ใช่เข้าไปอยู่ในห้องสมุดแล้วก็เก็บฝุ่นมากกว่าคนดู ส่วน3 นาทีงั้นไปเร็วเลยครับอันนี้คือเกมใหม่ครับ คืออันนี้เราเป็นเกมที่เราทำด้วยกัน ซึ่งเป็นการรวม partner เป็นการระดมทุนครั้งแรกที่เราทดลองทำขึ้นมา คอยดูนะเชิญเลยครับผม อันนี้คือ partner ของเราทั้งหมดฮะครับ มันอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะฮะแต่เพราะว่า target audience เรานี้เราต้องการจะให้เป็นเด็กมปลายที่เล่นกันคือเข้าค่ายลูกเสือก็เล่นไพ่กันได้ แต่ว่าจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องจังหวะโน้ต ใช่ครับ จังหวะโน้ตคือทุกคนจะรู้จักการเล่นโน้ตหมดเลยผ่านการเล่นตรงนี้ และ partner ทุกคนที่เราเชิญมาคือคู่แข่งทางด้านการค้าหมดเลย แต่ว่าเขามาทำกับเราเพื่อเราเสนออย่างเดียวครับ ถ้าคุณเอาลงทุนตรงนี้แทนที่คุณจะไปจ่าย boost Facebook ค่าโฆษณา คุณผลิตคุณได้แบรนด์กับกล่องเรา และเป็นการสื่อเสนอว่าอันนี้ครับเป็นสิ่งที่สร้างการเรียนรู้ให้กับสังคมได้ด้วย ฉะนั้น partner เหล่านี้ที่เขาช่วยเขาไม่ได้ช่วยเรื่องเงินอย่างเดียวเขาช่วยในเกี่ยวกับเรื่องการผลิตต่างประเทศด้วย แล้วก็ถึงว่าทำยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วเราคือศิลปินนะครับ เราจะทำยังไงก็ได้ให้ศิลปินอยู่ยั่งยืนให้มากที่สุดเห็นได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้หน้าต่อไปอันนี้คือแผนจริงๆแล้วเรามีแผน 1 ปี 3 ปี 5 ปีนะครับ ว่าเราต้องไปให้ยังไง จริงๆแล้วถ้าจะดูจริง ๆ แล้วตัวเลขเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเราต้องการจะเอาเป็นตัวเลขที่ไปได้จริงครับ เพราะว่าเราดูจากเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะทำได้ ฉะนั้นปีแรกปี 2563 เนี่ยจริงๆเราทำมาก่อนแล้ว เราจะทำไปเรื่อยๆ แต่ที่เราจะทำขึ้นมานี่คือเป็นร่มเดียวกัน เราอยู่ภายใต้ร่มเดียวกันแบรนด์แต่ว่าจริงๆนะถ้าแบบด้วยความเคารพก็คือหลังจากนี้ไปเราจะ rebrand เพราะว่า Kuruka ART เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่เกี่ยวกับทำศิลปะครับแต่ว่าจริงๆเราจะทำแบรนด์ที่เกี่ยวกับการศึกษาจริงๆ แล้วก็จะเอาดีไซเนอร์ทุกคนมาอยู่ในร่มเดียวกัน แล้วก็จะสร้างให้ผู้ปกครองทุกคนเข้าใจว่าสื่อเนี้ยเป็นสื่อที่มีประโยชน์ขึ้นมาจริงๆ คือก็คือกลับไปเนี่ยครับคือเอามนุษย์กลับเป็นมนุษย์ เราไม่ควรจะตะโกนขึ้นฟ้าว่ามีปัญหาเราก็คือปรัชญาเราง่ายๆครับเรื่องกระจอกกระจอกให้โลกเห็นนะฮะแต่เรื่องกระจอกของเรามันดังพอที่ว่าจะเป็นเทรนด์ที่คนจะตามเราได้ครับ ครับขอบคุณครับผม
ขออีกทีหนึ่งว่าอธิบายสั้นๆว่าเราทำอะไร
คือเราทำสื่อสร้างสรรค์ครับในรูปแบบบอร์ดเกม เพื่อจะเป็นทางด้านการเรียนรู้และความสนุกพร้อมกัน
เมื่อกี้เห็นบอกว่าเรา process ของเราทำในการ develop เราต้องมีเรื่องของ art designer แล้วก็ทางด้านวิชาการ process เดิมเราใช้เวลาประมาณ 6 เดือนถึงปีหนึ่งในการทำแล้ว นี่คือ before เนาะและ after เราทำแบบนี้มันดีขึ้นยังไงอะ
คือเราสามารถออก product ได้ทุกเดือนครับ
โดยการ
โดยการที่เราเอาช้างเผือกมามากขึ้นครับ อย่างเช่นว่าผมทำทางด้านงานวิจัยทางด้านดนตรี สื่อการสอนของเราผมเป็นเรื่องดนตรี แต่จริงๆแล้วจะมีอาจารย์ที่มาคุยว่าอยากทำบอร์ดเกมเกี่ยวกับด้านยาเสพติด ทำยังไงให้เด็กเนี่ยไม่หลงผิดไปทางด้านยาเสพติด เราอาจจะทำเกมเหมือนเกมบันไดงู เดินเลี้ยวซ้ายติดยานะ เดินเลี้ยวขวาไม่ติดยา มันมีการสร้าง simulation ให้เด็กเรียนรู้ครับ การจริงๆแล้วอย่างที่ผมทำอันนี้เราพูดถึงการค้าขายบอร์ดเกมอะฮะ ผมทำ product เดียวเขาทำ product เดียว การที่ไปวางบน shelf อะครับ มันไม่มีน่าสนใจ สิ่งที่เราทำเราเปลี่ยนจากดีไซเนอร์เป็นการสร้าง product line คือเป็นเกมออกไปเป็น season มากขึ้น มีเกมออกมามากขึ้น ให้ขยายตลาดให้มากขึ้น เพราะว่าคนเราเขาจะซื้อเกมเฉลี่ยเดือนละเกม ถ้าเกิดเกมเราสร้างสมมุติว่าปีหนึ่งเรามี story ขึ้นมาว่าเรามีเกมหนึ่ง เราสามารถสร้าง story ได้ไม่เกิน 3 เดือน แต่ว่าสมมติเราทำว่ามี product line ในการดึงช้างเผือกมาอยู่กับเราครับ เราสามารถออก product ได้ทุกเดือน และทุกเดือนนี้มันจะสร้าง traction เพราะว่าภายใน 5 ปี เราจะมี official ที่เป็น official shop ที่สามารถไปต่างประเทศได้ครับ จริงๆ เรามี request จากประเทศเยอะทางด้านหน่วยงานการศึกษา แต่เพราะว่าตอนนี้เราไม่มีองค์กรที่ว่าจะสร้างขึ้นมาที่จะสามารถส่งไปต่างประเทศ ฉะนั้นเราทำเองดีกว่า
ก็คือสรุปก็คือทางด้านทีมนี้เนี่ยก็คือจะไปหันพวกที่เป็น
ครับ ครับ
individual คนออกเกมทั้งหมดแล้วตั้งเป็น
ครับ
holding company
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็มี
ครับ
<laughs> แล้วก็ช่วยกันดูแลเขาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็คือถอดรูปเอาปลามาอยู่กับเราไว้หมดครับเงาะเราเป็นเงาะถอดรูปปลา
ตัวเราก็ทำด้วย
อ่า
หล่อเลยแล้วก็ปลาก็มาครับ
อ่า
เดี๋ยวผมขอถามในเรื่องของแผนการตลาด
ครับ ครับ ครับ
ผมเห็นแล้วนะครับ อันเนี้ยดี ถ้าหากว่าในร้านอาหารเวลาเราไปนั่งรอเนี่ยเอาลูกไปทานร้านอาหารเนี่ยก็เอาเกมนี้มาเล่นก่อนเนี่ยมีแผนการโปรโมทในเชิงของตลาดที่เอาไปวางตามร้านอาหารอะไรเนี่ยอย่างไรครับ
จริงๆเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่าคือตอนนี้เราต้องพูดตามความเป็นจริงคือเรามีจำนวนคนที่จำกัด ฉะนั้นเราต้องการจะ target group ให้ชัดเจนที่สุด target group แรกที่เราจะทำก็คือกลุ่มผู้ปกครอง ผู้ปกครองเนี่ยฉะนั้นเราจะเป็น partner กับโรงเรียนทางด้านโรงเรียนบูรณาการ โรงเรียน private school โรงเรียน international เราส่งเกมให้ฟรีเลยครับ ให้เขาทดลอง และเราก็มีทางด้านแคมเปญที่ว่าไปทางด้านอย่างเช่นทำมูลนิธิที่ไปช่วยเด็กต่างจังหวัด ที่ทำแคมป์ในการเล่นดนตรี แล้วเขาเอาเกมไปเล่นกับเด็ก เราทำตรงนี้โฟกัสนี้ก่อน แต่ว่าอันนี้เป็นไอเดียที่น่าสนใจครับ ผมจะขยายต่อ แต่เพราะว่าคือเหมือนกับว่าชกทีให้โดนหน้าครับ ก็คือฉะนั้นเราจะกะให้ว่าต้องให้ผู้ปกครองเขาเชื่อในว่าในแบรนด์ให้เราเร็วที่สุดนะ เพราะว่า ผู้ปกครองที่มีเด็กเล็ก เป็นผู้ปกครองเป็นกลุ่มลูกค้าที่เอาใจยากที่สุด แต่ยอมจ่ายเยอะสุดฮะ ฉะนั้นทำยังไงให้เขาเชื่อ ถ้าเขารักเราครับเขาจะอยู่กับเรานานครับ แต่ถ้าเขาเกลียดเรานี่ลำบากเลย
ครับอีกนิดนึงก็คือว่าในเหมือนเด็กเนี่ยไปถึงเห็นกล่องวางอยู่ แล้วก็
ครับ
ให้เห็นว่าเด็กนี้อยากจับทันทีเลยเนี่ยเรามีวิธีการดีไซน์ยังไง ก็คือบางทีเด็กยังไม่สนใจถ้ากล่องเนี่ยมันไม่ hit the point ของเด็กอ่ะคือ
ครับอันนี้ผมค่อนข้างแสดงว่าจริงๆ อย่างที่ผมให้ value ครับ ผมไม่ได้ให้ value 100%ไปที่นักวิชาการ เรา 50-50 คือศิลปินกับนักวิชาการ คือเราบอกว่าอย่าไปตัดสินหนังสือจากปกเป็นไปไม่ได้ครับ ผมซื้อหนังสือเกือบร้อยทั้งร้อยผมอ่านหนังสือเยอะมากแต่ผมก็ซื้อเพราะปกนะฮะ กับปกกับสารบัญถ้าเอาไปแต่ว่าฉะนั้นผมต้องการหนึ่งอย่างทีม Kuruka ART จริงๆแล้วเขาเป็นศิลปินเขาทำเก็บ CG ทั้งช่อง 3 ช่อง บอกได้ป่าวะโอเคโอเคนั่นหลาย ๆ ที่ครับ แล้วก็ทำที่ต่างประเทศด้วยทำ comic ด้วย ฉะนั้นเราจะมีการทดลองอยู่แล้วว่าในกลุ่ม Target Group ว่าเป็นอะไรที่เขาชอบมากที่สุด อย่างที่มาเฟียไหมครับ เพราะเรา Target Group คือ 13 มปลายครับ10 13 ถึง 17 กลุ่มนี้คือกลุ่มที่จะไปเล่นต่างจังหวัดไปเล่นด้วยกัน ฉะนั้นต้องเป็นฟิล์มที่มันรุนแรงนิดนึงดูอะไรนิดนึงแต่ว่ายังมีความรู้ซ่อนอยู่ เพราะว่าเขาจะหารเงินกัน เราตั้งราคาไว้ที่ราคาไม่เกิน 350 บาท หมายความว่าซื้อของก๊อปก็ไม่คุ้มครับ เพราะเราดูตลาดของก๊อปแล้วก็คือกล่องละ100ซื้อ 3 เท่าได้ของแท้แล้วไม่ตายดีกว่าครับอันนี้ครับ
ไม่ทราบมีกระบวนการเลือก ช้างเผือกหรือประเด็นที่จะเอามาทำเป็นบอร์ดเกมนี้ยังไงครับ
ครับ คือประเด็นเนี่ยครับตอนแรกจริง ๆแล้ว เรามีที่คือประชากรเรามีมหาศาลนะครับ คือเราจะเข้าไปออกบูธต่างๆ เข้าไปงานต่างๆ แล้วเรามีสังคมเขาเรียก board game designer ซึ่ง partner เราก็คือเขาเป็นกลุ่มคนที่เป็นจัดงาน board game designer อยู่แล้ว ซึ่งตอนสิ่งตรงนี้สิ่งที่เขาต้องการที่สุดนะฮะคือเขาต้องการคนที่สร้างอาชีพให้เขา
แต่
ครับ
แต่ ประเด็นของผมคือว่าเราจะเลือกหัวข้อหรือ topic ในการเอามาทำ
ครับ
ยังไงอันนี้จะต้องมาจากฝั่งนักวิชาการใช่ไหม
ใช่ครับนักวิชาการ
ที นี้เรามีกระบวนการยังไงครับว่ามันเป็นประเด็นที่มีกลุ่มเป้าหมายที่ใหญ่
อ่าครับ
เพียงพอที่จะทำตลาดของเรื่องนั้นได้
ช่วงแรกเกมช่วงแรกๆที่เราจะออกเราจะเลือก knowledge ที่เป็นอากาลิโกครับคือ timeless timeless หมายความว่าคือผ่านไป 30 ปี knowledge ยังใช้ได้อยู่ อย่างเช่นผมทำเกมเกี่ยวกับคอร์ดคอร์ดเนี่ยต้องเรียนมาแล้ว และหลักสูตรคอร์ดเนี่ยมันอยู่มา100 ปีแล้ว ฉะนั้นมันสามารถ reprint retheme ได้ เพื่อที่จะเข้ากับคนได้ทุกยุคทุกสมัย แต่สมมติว่ายาเสพติดมันเป็นปัญหาที่มันจะแก้ปัญหาได้ และมันจะเป็นปัญหาที่มีอยู่เรื่อยๆ อันนี้เราจะให้ความสำคัญก่อน แต่สมมติว่าเราจะพูดถึงว่าเรื่องที่มันเป็นปัจจุบันอย่างเกมดนตรีพูดถึงเพลงป๊อปปี 2019 อันนี้เรายังไม่จับ เพราะว่ามันนะครับ
เออพอดีได้ยินคำว่าจะเป็น board game publisher นะคะ แล้วก็สมมติไม่มีความรู้ตรงนี้เลยว่าธุรกิจนี้มันคืออะไร อยากให้ลองเปรียบเทียบกับสำนักพิมพ์ที่เขาพิมพ์หนังสืออะค่ะ มันหน้าที่มันเหมือนต่างกันยังไง คล้ายๆกับคำถามเมื่อกี้คือเราจะคัดเลือกหนังสืออะไรมาพิมพ์อันเนี้ยค่ะ
ผมแบบเปรียบเทียบแบบค่ายเพลงง่ายกว่าได้ไหมฮะ
เราช่วยนักเขียนยังไงบ้าง
<laughs> ผมทำดนตรีผมค่ายเพลงคือปกติศิลปินถ้าเป็นศิลปินปกติเขาต้องลงทุนเอง ในการที่ว่าต้องออกเพลง ต้องมีการทำเพลง มีการ licensing ต้องมีการลง YouTube ทำคลิปวิดีโอทุกอย่างเป็น cost ที่เขาต้องออกทั้งหมด แต่สมมติองค์กรของเราถ้าเราเลือกช้างเผือกมา เราสามารถ offer ได้ว่าเราจะผลิตให้ เราจะช่วยมีค่าดีไซน์ให้มีค่า R&D ให้ และเราให้คนศิลปินเนี่ยครับให้เป็น royalty fee ครับ หรือถ้าเกิดเขาอยากจะนั่นเองเราก็มีโมเดลนั้นเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่เราอยากจะเอาให้เป็น royalty fee เพื่อให้เรามีสิทธิ์เกมนั้นนะฮะเพราะส่วนใหญ่เวลาเราขายขยายตลาดเป็นร้านที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเราพูดง่ายๆคือเอาเขาต้องเป็นต้นน้ำให้เราอะ เพราะว่าการที่ตอนปัจจุบันเกมไทยโตขึ้น เพราะว่าคนเล่นมากขึ้นคือมีการเอาเกมต่างชาติมา licensing เป็นภาษาไทย แต่ว่ามันมีความเสี่ยงคือยังไงถ้าก็กูจะไม่ให้แล้วอะ มันก็พังหมดนะครับ คือฉะนั้นการสร้างตลาดบอกว่าโอ้เกมนี้ระดับโลกเลยดีไซเนอร์แต่วันหนึ่งทางบริษัทต้นสังกัดเขาไม่ให้ ก็จบครับ แต่อันเนี้ยเราจะทำยังไงก็ได้ที่เราถือสิทธิ์นี้ไว้อยู่ครับ ศิลปินจริง ๆ แล้วศิลปินเขา ต้องการอาชีพที่มั่นคงต้องการชื่อเขาครับ
แปลว่าเขาต้องโอนลิขสิทธิ์ให้กับบริษัทด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าอยู่ที่การคุยการเจรจาด้วยครับ คือเราพื้นฐานอยู่เราคือเราทำบริษัทนะฮะเราทำธุรกิจเราจะไม่ให้เขาเอาเปรียบเรา แต่เราก็จะไม่เอาเปรียบเขาครับ คือเรา ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวก็นำมาสู่คำถาม
คือตอนแรกคือหนึ่งเราต้องสร้างชื่อให้เขาสร้าง product ให้สิทธิ์เขา แต่สิทธิ์ของเขาเนี่ยครับคือเราถือสิทธิ์เพราะว่าเราเป็นการลงทุนทุกอย่างเราก็ต้องเข้าใจ fair game ตรงนี้ก่อน ว่าเราลงทุนในเขาในการสร้างชื่อ แต่เราไม่ปิดบังชื่อเขาครับ หมายความว่าคือแบรนด์พวกเนี้ยครับการดีไซเนอร์มันอยู่กับตัวนะฮะมันไม่ได้อยู่กับ สิ่งที่เราถือสิทธิ์เนี่ยครับเราถือสิทธิ์เกมที่เขาออกแบบ แต่ชื่อของเขาในฐานะศิลปินเนี่ยครับเขาสามารถทำกับคนอื่นได้ แต่เขาเลือกทำกับเรา เพราะเราให้เกียรติเขามากที่สุดเราให้ค่าตัวเขาสูงที่สุด เราให้เขาเลือกกับเราเป็น first choice ครับ
ขอถามต่อจากสิ่งที่เราอธิบายนะคะ ในเชิงของการจับต้องได้ที่ออกมาเป็นตัว Marketing เนี่ยหรือว่าเป็น value ที่เป็นเม็ดเงินเนี่ยค่ะ เรามีการแบ่งสัดส่วนคิดเงินอย่างไร
ตอนนี้ครับ Product ที่ออกคือตอนนี้เรากำลัง launch Product แรกที่อยู่ในร่มนี้นะฮะ คือตอนนี้คือมันเป็นการร่วมทุนของ 6 ทีมด้วยกัน แต่ว่าในร่มเดียวคือเพราะว่า โอ้ยตื่นเต้นเลย1นาทีร่วมทีมแต่ว่าทุกคนนะครับเขาที่ลงมาเราเสนอในแง่ว่าการที่เขาเอาเงินเนี่ยไปลง Facebook Marketing หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาได้ Product และเขาได้แบรนด์ แล้วเงินทั้งหมดในกองกลางนี้เพื่อจะเป็น seed funding เพื่อจะทำ Product ต่อไปเรื่อยๆครับตอนนี้เราเริ่มต้นเล็กๆก่อน แต่ว่าในอนาคตพูดง่ายๆคือเราต้องทำ structure ที่มั่นคงมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ปัญหา มีครับ แต่ว่าเรามี structure ในการหาเงินครับ แต่ว่าตอนนี้คือทำยังไงก็ได้ที่ให้เงินตรงกลางเนี่ยครับมากที่สุดในการที่ผลิต เกมได้ 3 เกมครับ ไม่ครับสามารถ springboard ให้เกิดเกมได้อีก 3 เกมครับ คือพูดง่ายๆคือ ภายใน 6 เดือนครับ แต่ว่าภายในเพราะว่า เป้าหมายเรา 3 ปีคือต้องออกเกมได้ 1-2 เกมต่อเดือน ฉะนั้นภายในปีนี้อีก 2 ปีเนี่ยครับเราทำยังไงก็ได้ที่เราจะมีเงินกองกลางที่สามารถเป็น Publisher ได้เป็น full time และอันที่ 2 คือจะทำยังไงก็ได้ที่จะสร้าง awareness กับ appealing ให้กับผู้ปกครองที่เขายอมซื้อครับ
ทราบ ที่บอกว่า partner กับ Board Game Academy เนี่ยค่ะ partner ยังไงบ้างคะ
การขายช่องการลงทุนช่องการโฆษณาครับ แล้วก็ช่องการทางด้านที่ว่าติดต่อ ขอคำเดียวครับโรงงานต่างประเทศในการผลิตครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ